เพราะว่าเจ้เพิ่งค้นพบ อันยิ่งใหญ่
ค้นพบไทเทเนียม บอกไม่ได้สิเดี๋ยวช่องโดนแบน
Enemy down.
อุ้ยมีคนว่ะ
ล่ะ นะที่เขาก็
เอาสกิลก่อนไหมหรืออะไรต้อง
ซ้ายเล่น
เอาไหม
หมายชัดเจนไม่มีศัตรูตรงที่อัปเกรด
The airdrop is coming.
โอเค เดี๋ยวนี่ลุม
เสียงงูเห่าเหรอเมื่อกี้อ่ะ
<laughs> งูเห่าสิมันอยู่แต่ ในเกมจังใดเดี๋ยว นี้
The revived flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered.
นะคะนี่ดิวะ
มีคนอ่ะ โอ้ไม่ตามสัญญาเลย เกรียนกันนี่หว่าบิดคมคม ได้อยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
ฮะ
หว่า ดีไป
อุ๊ย
ผมไม่มีกระสุนด้วยนะดิตอนนี้นี่
ว้าย เหลียวมาหาคน
มันเก็บแล้วอ่ะ
ไปอ่ะ
นี่ก่อนนี้
นี่
เอาสองเจอสอง
เอ๊ะขี่ ไปยิงมันน่ะ
You can still return to the battle.
ตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยว
ไปรับเจกัน
ชุลมุนจัด
รับเจเข้าวง นี่ผมว่าใช่พี่โอ๊ตปะ
Enemy vehicle is nearly done for.
ไม่แน่ใจ
เฮ้ยระวังมันมีบ้องลืมบอกมีบ้อง
ป้องหรือป้อง
ที่อยู่ในมันอยู่ข้างในนิดนึงไง
sniper มา sniper sniper sniper
ดูมันยิงเรา โอ้ยสั่นวาแล้ววะ
มอง
ฮอฮอ
Your teammate has been killed.
ต้องไปสองคัน
Get the dog tags.
รอเตรียมตัวเลย
The airdrop is coming.
ถ้าจุด เก็บเจ้ต้องไปสอง
Airdrop incoming.
ปิดปิดปิดเอา
คันคนหนึ่งเป็นล่อคนหนึ่งก็ขี่รถเข้าไป
ไม่โดนว่ะ ปิดปิดปิด
Enemy vehicle is nearly done for.
โอ้ โดน แต่หนีแล้ว
พี่เขาโดนจุบแล้ว
The revived flight will arrive in 1 minute.
พี่บอกพี่บอกพี่
นั่นเหรอ
Airdrop has been delivered.
ไม่มีกระสุนอะ
เก็บ
สามตัวรอรับด้วยรอรับด้วยฮอก็มีว่ะ ตอมตายเพื่อยิงฮอดีกว่า
ขึ้นหลังเลย
System online.
เอา
เอา
System.
The airdrop is coming.
sniper เอ้ยคน เห็นฟังก่อน โอ้
Chip terminal is
หลายคนจ้า6 คน
ผู้ใดมายิง
ต้องช่วยเพื่อนก่อน ตาย
Airdrop has been delivered.
ยิงนำยิงนำยิงนำแท้
ได้แค่นั้น
ตกว่ะ
ยิงใต้น้ำเหมือนเนี่ย เอ้า
ขึ้นได้ละ
น้ำมนต์โดนยิงตาย
ชุบ
ตายอีกอ่ะ
แต่แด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 
แป๊บแป๊บแป๊บ
โอเค
แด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 
ช่วยกันทัน
Zone is collapsing.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีหยัง แวะ
Your teammate has been killed.
เดิน หินตรงนี้นี่แหละ
เฮ้ย
แลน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 
วงแรงจังอ่ะ
<laughs> กระบอกสุดท้ายเอา <laughs> ชนะแล้ว